สวัสดีครับ เล็กสุรชัยจาก Channel STEP Smart Home ครับ วันนี้มีรีโมทตัวใหม่นะครับของ Tuya นะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทที่เอาไว้สำหรับคุมตัวมอเตอร์ประตูรั้วนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถ set up ให้เข้ากับตัวรีโมทประตูรั้วได้ยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เริ่มต้นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าตัวรีโมทประตูรั้วเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ตอนแรกเรามากดกันดูนะครับ หยุดนะครับ แล้วก็ปิด นะครับ จะเห็นว่าตัวรีโมทตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนตัวรีโมทตัวนี้เนี่ยให้เรียนรู้จักตัวรีโมทตัวนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับเราเคลียร์ค่านะครับที่มีติดมาจากโรงงานหรือว่าอาจจะเคยทำมาก่อนนะครับ เราเคลียร์ค่าทิ้งก่อน ด้วยการกดปุ่ม stop กับ close ค้างเอาไว้นะครับ จนกระทั่งเดี๋ยวไฟสีแดงจะกระพริบดูนะครับ พอไฟมันกระพริบเนี่ยแปลว่าตอนนี้นะครับมันเคลียร์ค่าตัวรีโมทตัวนี้ทิ้งแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราเอาตัวรีโมทตัวนี้มานะครับ เอารีโมทอยู่ใกล้ๆนะครับ ให้ไฟติดค้างนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ ให้ไฟติดค้างนะครับ เอาใหม่นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Open นะครับ โอเค ลอง test กันดูครับ หยุดแล้วนะครับ กดปิดนะครับ ได้แล้วนะครับ หยุดนะครับ กดเปิด โอเค ตอนนี้นะครับ ตัวรีโมทอันนี้นะครับ เรียนรู้ค่าจากตัวรีโมทอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา add นะครับตัวรีโมทอันนี้นะครับ เข้ากับตัวแอป แล้วเดี๋ยวเราลองใช้แอปควบคุมดูนะครับ เข้ามาที่แอปของ Tuya นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มตัวอุปกรณ์ไว้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูข้างๆตัวรีโมทนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่เห็นไหมครับ เรากดที่ปุ่มค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้สัญญาณไฟสีฟ้านี้มันกระพริบลองดูนะครับ จิ้มค้างไว้นะครับ ไฟสีฟ้ากระพริบแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่แอปของ Tuya นะครับ จะเห็นว่าตัวรีโมทปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ เรากดจอยเข้าไปนะครับ โอเค เข้ามาในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาที่ตัวรีโมทตัวนี้นะครับ ลองกดดูนะครับ จะเห็นว่าประตูเปิดแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดหยุดครับ แล้วกดอีกปุ่มหนึ่ง นะครับ แล้วก็สามารถมากดนะครับที่ตัว ปุ่มนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น Open นะครับเท่านี้เราก็จะได้ตัวรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดย้อนกลับออกไปนะครับ ตัวสวิตช์ก็จะมาอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกด นะครับให้มันปิดแล้วก็ stop นะครับ แล้วก็เปิดได้ นะครับโอเคนะครับ ก็ตัวรีโมทตัวนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานกับตัวมอเตอร์ประตูรั้วได้เรียบร้อยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ